วันนี้มาทำไก่ต้มซีอิ๊วกันครับ สูตรนี้ทำง่ายรสชาติอร่อยไก่นุ่มมาก พร้อมแล้วไปเริ่มทำกันได้เลย ขั้นตอนแรกให้เราตั้งหม้อหรือกระทะก็ได้นะครับ ตามสะดวกเลยจุดไฟใช้ไฟกลาง แล้วใส่น้ำเปล่าลงไป 2 ลิตร พอน้ำเริ่มร้อนให้เราใส่รากผักชีลงไป 5 ราก พริกไทยดำบุพอแตกใส่ลงไปครึ่งช้อนโต๊ะ ตามด้วยต้นหอม 6 ต้นใส่ลงไปเลยครับ ขิงหั่นแว่นใส่ลงไป 1 แง่งนะครับ หรือประมาณ 1 กำมือ แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วขาว 50 มิลลิลิตร อันนี้น้ำตาลปี๊บครับ ใส่ลงไป 2 ช้อนโต๊ะครึ่ง ซีอิ๊วดำใส่แต่งสีสักครึ่งช้อนโต๊ะครับ ไม่ต้องรอให้น้ำเดือดจัดนะครับ ใส่ไก่ลงไปได้เลย แจ็คใช้เป็นน่องไก่ติดสะโพกนะครับ 1 กิโลกรัม จะได้ 3 ชิ้นแบบนี้ครับ ใส่ลงไปได้หมดเลยนะ ใช้ไฟกลางนะครับในการต้ม แจ็คต้มแบบเปิดฝาแบบนี้นะครับ ต้มในไฟกลาง เราอาจจะใช้เวลาต้ม 40-50 นาทีนะครับ ถ้าเขาเกิดฟองขึ้นมาเนี่ย ให้ช้อนฟองออกด้วยครับ ต้มไปเรื่อยๆนะครับ ให้ไก่สุกและเปื่อยนุ่ม สีออกมาจะสวยมากๆเลยครับ ระหว่างที่รอให้ไก่สุกเนี่ย เดี๋ยวแจ็คจะทำน้ำจิ้มนะครับ ให้เราเตรียมครกมา ใส่กระเทียมไทยลงไป 2 ช้อนโต๊ะครับ ตามด้วยพริกจินดาเขียวและแดง 1 กำมือ ใครจะโขลกหยาบหรือโขลกละเอียดก็ได้นะครับ แจ็คโขลกหยาบแค่นี้พอแล้วครับ ทีนี้ให้เราใส่น้ำตาลปี๊บลงไป 1 ช้อนโต๊ะ แล้วตามด้วยน้ำมะนาวคั้นสดครับ 5 ช้อนโต๊ะ ทีนี้ก็ใส่น้ำปลาลงไป 5 ช้อนโต๊ะ อันนี้ผงชูรสครับ ใส่เล็กน้อย ตามชอบนะครับ ไม่ชอบไม่ต้องใส่ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ น้ำจิ้ม ตักใส่ถ้วยได้เลย โอ้โห กลิ่นหอมนะครับ น้ำลายไหลแล้วตอนนี้ <laughs> และสำหรับรสชาติของน้ำจิ้มนะครับ ปรับเอาตามชอบได้เลย บางคนชอบเผ็ดมาก ก็เพิ่มพริกครับ ชอบเปรี้ยวชอบเค็ม ชิมแล้วก็ปรับเอานะครับ ทีนี้กลับมาดูไก่ครับ ผ่านไปแล้ว 50 นาทีนะครับ ตอนนี้ไก่สุกแล้ว ปิดแก๊สได้เลยครับ แล้วก็ตักดูครับ นี่ สีสันของไก่นะครับ โอ้โห เนื้อตึงหนังสวยครับ ไปเสิร์ฟกันได้เลย จัดเสิร์ฟลงจานแล้วราดน้ำซะหน่อยนะครับ หนังไก่จะได้ไม่แห้ง กลิ่นหอมมากเลยครับ จะทานเป็นกับข้าวหรือกับแกล้มก็ได้นะครับ นี่สำหรับไก่ต้มซีอิ๊วของเรา จะต้มแยกส่วนหรือต้มเป็นตัวก็ได้นะครับสำหรับสูตรนี้ น่าทานมากๆ และที่สำคัญทำง่ายด้วยครับ ทางบ้านลองเอาสูตรไปทำตามกันดูนะครับ วิธีทำง่ายรสชาติอร่อยทำออกมาแล้วไก่นุ่ม น้ำจิ้มก็แซ่บครับ อันนี้ยังร้อนๆอยู่นะครับ แจ็คเลยต้องใส่ถุงมือ เดี๋ยวฉีกไก่ให้ดูครับ นี่สุกถึงเนื้อในนะครับ ขนาดนี้กำลังดีครับ ถ้าต้มนานกว่านี้เนี่ยจะออกไปทางเละนะครับ นี่ครับ เตรียมน้ำจิ้มมาจิ้มเลยครับ โอ้โหกลิ่นหอม ไปครับ ทางบ้านอย่าลืมนะครับ ลองไปทำตามกันดู วันนี้แจ็คต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ